สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากันนะคะ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆในเวทีระหว่างประเทศ ทั้งที่ UN สหประชาชาติ แล้วก็เอ่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ที่เราเรียกกันว่าศาลโลกนะคะ เรามีข้อมูลจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่ง ชื่อว่าเขมรฟ้อง UN สงครามข้อมูลกับไทย ก็เลยอยากจะมาชวนคุย ลองสำรวจดูค่ะว่าในเอกสารเนี่ยมันมีมุมมองมีประเด็นอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับ น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับเอ่อถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จากเดิมที่อาจจะเป็นเรื่องชายแดน เรื่องทวิภาคีคุยกันสองฝ่าย ตอนนี้มันกลายเป็นข้อพิพาทที่ไปสู่เวทีโลกแล้ว ทั้ง UN ทั้ง ไอ ซี เจ ทำให้การต่อสู้ทางข้อมูล หรือที่เรียกว่าสงครามข้อมูลเนี่ยเอ่อมันเข้มข้นขึ้นเยอะเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่การยื่นเรื่องของกัมพูชาต่อ UN ก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าเรื่องนี้เขาทำค่อนข้างเงียบๆนะคะ ไม่เหมือนกับเรื่องฟ้องศาลโลกที่แบบมีข่าวออกมาเยอะ ประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องเหตุปะทะกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ผ่านมา
ครับ
โดยทางกัมพูชาเขากล่าวหาว่าเอ่อฝ่ายไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มยิงก่อน แล้วก็ทำให้ทหารของกัมพูชาเสียชีวิตค่ะ
อืมๆการกล่าวหาแบบนี้เอ่อในคำร้องเนี่ยเขามีการให้บริบทหรือว่าอธิบายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะ คือกัมพูชาเขาพยายามเชื่อมโยงนะคะว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นผลมาจากเอ่อความไม่พอใจของไทยที่มีมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนคำตัดสินศาลโลกเรื่องปราสาทพระวิหารนู่นเลยค่ะ แล้วก็เอ่อยังมีการอ้างชื่อบุคคลในไทยด้วยนะคะ เช่นกล่าวหาว่าแม่ทัพภาคสองของไทยเนี่ยขู่ว่าจะใช้กำลัง แล้วก็ยังบอกอีกว่ามีกลุ่มหัวรุนแรงในไทยที่ต้องการจะยึดดินแดนกัมพูชา
โอ้โห การอ้างถึงเอ่อกลุ่มหัวรุนแรงหรือว่าโยงไปเรื่องประวัติศาสตร์เก่าๆแบบนี้อืมมันน่าสนใจนะครับ มันเหมือนกับการพยายามจะวางกรอบเรื่องนี้ ว่ามันไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดาธรรมดาที่ชายแดน แต่เหมือนเป็นความขัดแย้งเชิงโครงสร้าง หรือว่าเป็นเรื่องระหว่างเอ่อชนชาติไปเลย เพื่อให้มันอาจจะเข้าเกณฑ์ หรือว่าสอดคล้องกับแนวทางที่ทาง UN เขาจะพิจารณาหรือสนใจเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนพยายามวางกรอบให้เป็นเรื่องใหญ่กว่าเหตุปะทะทั่วไป เป้าหมายเขาก็คืออยากจะให้เรื่องนี้ถูกบรรจุเป็นวาระเข้าไปในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น จี เอ ที่ปกติก็จะประชุมกันช่วงเดือนกันยานะคะ อันนี้ก็น่าจับตาดูว่าเขาจะทำสำเร็จไหม
ครับ แล้วเหมือนกับว่าการเคลื่อนไหวที่ UN เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเดียวนะครับ ดูเหมือนจะทำควบคู่ไปกับการยื่นเรื่องที่ศาลโลกหรือ ไอ ซี เจ ด้วย มีข้อมูลว่ากัมพูชายื่นเรื่องต่อ ไอ ซี เจ เนี่ยวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ซึ่งถ้าจำไม่ผิดมันคือวันครบรอบ หกสิบสาม ปี ที่ศาลโลกตัดสินคดีปราสาทพระวิหารพอดีเป๊ะเลย
โห เรื่องจังหวะเวลานี้ก็น่าคิดนะคะ เลือกวันครบรอบพอดีเลย
ครับ เนื้อหาหลักๆที่ยื่นไปก็เป็นการเรียกร้องเกี่ยวกับเอ่อปราสาท สาม แห่ง แล้วก็มีพื้นที่อีกหนึ่งแห่ง ตามที่เขาเขียนไว้ในเอกสารแนบท้ายคำร้องนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอทางกัมพูชาเขาเคลื่อนไหวในเวทีระหว่างประเทศทั้ง UN ทั้ง ไอ ซี เจ แบบนี้ แน่นอนว่าฝ่ายไทยเราก็ต้องมีการชี้แจงมุมมองของเรากลับไปเหมือนกัน ก็มีการส่งหนังสือชี้แจงไปที่ UN นะคะ ลงวันที่ สิบแปด มิถุนา
ครับ แล้วทางไทยเราชี้แจงว่ายังไงบ้างครับ เนื้อหาหลัก
ก็คือยืนยันข้อเท็จจริงในมุมที่ตรงกันข้ามเลยค่ะ ฝ่ายไทยบอกว่าทหารกัมพูชาต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มยิงใส่ทหารไทยก่อน ตอนนั้นทหารไทยก็กำลังลาดตระเวนตามแนวชายแดนตามปกติเลย ไม่ได้มีการแกล้งเตือนอะไร พอถูกยิงก่อนก็เลยจำเป็นต้องป้องกันตัวเอง
ๆ อือฮึ
นอกจากนี้เนี่ยไทยก็ยังเน้นย้ำด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีมาตลอด แล้วก็พยายามใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้วเนี่ยในการแก้ปัญหา อย่างเช่นพวก จี บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ เจ บี ซี คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม ซึ่งมันเป็นกรอบความร่วมมือเดิมที่เราใช้คุยกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ ก็คือเน้นย้ำไปที่กระบวนการแล้วก็การปฏิบัติตามกรอบข้อตกลงเดิมๆที่มีอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการกล่าวหาไปอีกด้วยว่าจริง ๆ แล้วฝ่ายกัมพูชาเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลง คือข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ปี สองพัน ที่เป็นเรื่องการสำรวจปักปันเขตแดนทางบกนะคะ บอกว่ากัมพูชาละเมิดมาหลายครั้งแล้ว
ครับผม ทีนี้กลับมาที่เมืองศาลโลกนิดหนึ่งครับ การที่กัมพูชาเขายื่นเรื่องไปฝ่ายเดียวแบบนั้นเนี่ย จุดยืนของรัฐบาลไทยเราเป็นยังไงครับในเรื่องนี้
ค่ะ ข้อมูลระบุค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าจุดยืนทางการของไทยเลยก็คือ เราไม่ยอมรับเขตอำนาจศาลโลกในกรณีนี้
อ๋อ ครับ
เพราะเรามองว่าการที่เขายื่นไปฝ่ายเดียวแบบนี้มันเอ่อมันไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย
ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศพื้นฐานเลยนะครับ เรื่องความยินยอมของรัฐหรือ state consent เนี่ย มันเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ของเขตอำนาจศาล ไอ ซี เจ คือศาลโลกจะมีอำนาจพิจารณาคดีได้ก็ต่อเมื่อรัฐที่เป็นคู่พิพาททั้งสองฝ่ายเนี่ยยินยอมพร้อมใจกันที่จะให้ศาลพิจารณา เพราะฉะนั้นการที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปยื่นเรื่องฝ่ายเดียวเนี่ยในมุมมองของไทยแล้วก็ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศแล้ว มันจึงไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายกับอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ยินยอม
ชัดเจนเลยค่ะ ก็คือยึดตามหลักการเรื่องความยินยอมของรัฐเป็นหลัก สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลจนถึงตอนนี้ ก็คือภาพเรื่องเล่าสองชุดที่มันแตกต่างกันมาก ๆ เลยนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ว่าจริง ๆ แล้ว ใครเป็นคนเริ่มยิงก่อน ใครเป็นฝ่ายป้องกันตัว ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็นำเสนอเรื่องเล่าของตัวเองเนี่ยต่อทาง UN เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของฝั่งตัวเอง
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ เราเห็นการยกระดับความขัดแย้งอย่างชัดเจน จากเดิมที่เป็นแค่เรื่องเการกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดน ตอนนี้มันกลายเป็นสมรภูมิทางการทูตแล้วก็ทางกฎหมายระหว่างประเทศไปแล้ว ซึ่งดูจากแนวโน้มแล้ว การต่อสู้ในเวทีเหล่านี้ ทั้ง UN ทั้ง ไอ ซี เจ เนี่ย ก็น่าจะยังคงดำเนินต่อไปอีกสักพักใหญ่ ๆ เลยครับ แล้วก็อาจจะเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย
ค่ะ ก็น่าติดตามต่อไปนะคะ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ พอเรามองภาพรวมทั้งหมด ทั้งคำกล่าวอ้างที่มันขัดแย้งกันอย่างชัดเจน แล้วก็การเลือกใช้จังหวะเวลา อย่างเช่นวันครบรอบคำตัดสินคดีพระวิหาร หรือการอ้างอิงบริบททางประวัติศาสตร์ต่างๆ นานาเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่ลึกไปกว่าแค่การชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุปะทะหรือเปล่าคะ มันอาจจะมีเอ่อยุทธศาสตร์ หรือว่าเป้าหมายอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของแต่ละประเทศในเวทีระหว่างประเทศเหล่านี้ นอกเหนือไปจากเรื่องเหตุปะทะที่ชายแดนโดยตรง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าจะช่วยให้เรามองสถานการณ์นี้ได้รอบด้านมากขึ้นค่ะ